เด็ดๆนี่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมเบิร์ดช่างสามัญประจำบ้านนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกับทีมงานนะครับที่ส่งเรื่องมาคุยกันว่าเอ้ย เบื่อและช่างอ่ะอยากให้มารีวิวการกินอาหารให้ดูหน่อยว่า มารีวิวปลาแซลมอนหน่อยที่ออกงบประมาณให้ เราก็ไม่รอครับไม่รอช้าจัดไปครับวันนี้กับปลาแซลมอนห้ากิโลหนึ่งตัวครับปลาแซลมอนนอร์เวย์ทำการแลกกับน้ำจิ้มเด็ดๆครับวันนี้ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาดูกันครับเดี๋ยวจะกินให้ดู ดูอันนี้เป็นยำปลาแซลมอนนะครับ ลาบปลาแซลมอน โอ้โห วันนี้ผักกันตึ้ม
เยอะมากเลยครับ
เรามากินกันเลยว้าว อ่อนๆเลยเนี่ย นี่ กินเด็ดๆนี่ อืม เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ห่อเลยครับ นี่ อร่อยมากครับ อืมอืม อืมชอบอย่างนี้ อืม นี่ไอ้ร้อนนะ อร่อยครับเชิญครับมากินกันครับ สุดยอดเลยครับสดๆเลยครับ สดกว่านี้ก็นู่นครับอยู่ในทะเลแล้ว ห่อเลยครับ ถ้าเป็น นี่เขาเรียกว่าห่อผ้าอ้อมเหรอเราห่อแบบนี้เลย อือ
อร่อยมากครับ
อืม อืม แซ่บน้ำจิ้ม ข้นข้น น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดเลย ใครอยากได้สูตรบอก ทักมาบอกได้เลยเดี๋ยวให้สูตร อร่อยมาก อืม มาครับอืมเด็ด โอ้ยกินไม่ถูกแล้ว อ่า ทีมงานก็น้ำตาน้ำลายไหลกันไปแถวแล้วครับ อืม อืมอืม อืม
เหรอ
อืมชิ้นใหญ่ไป อันนั้นยังไม่ได้หั่นเปล่า อืม มาครับโหแซ่บ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามอัปเดต ทีมงานบอกว่าเดี๋ยวส่งงบประมาณมาให้ ให้ทำคลิปเนี่ย ถ้าคลิปนี้ผ่าน มีคน ดูคนกดติดตามสัก สามพันคนขึ้นไปก็จะส่งงบประมาณให้ผม ช่วยหน่อยแล้วกัน มาครับ เด็ด ใช่ไหม
แซ่บ
โอ้
แซ่บเลยครับ
เผ็ดมาก อืม มา เนื้อสดๆเลย ใช่ไหม มันก้อนๆนะ เนี่ย สดๆเลย ตาใสแจ๋วเลยนะ
โอ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น อันนี้หลานชาย มาร่วมกินด้วย อืม ลูกสาวรออยู่
น้ำลายไหลแล้วฮะ
อืม อ๋ออืม เอาเอาส่งให้ทีมงานหน่อยทีมงานบอกขอกินบ้างได้ไหม อ่า
จิ้มซีฟู้ดเด็ดๆนะ
เด็ดมากครับ แซ่บๆเลย อือหือ ผมแม่งสดตัด สดชื่นเลย นี่เดี๋ยว อ่ะ ผักนี่เน้นๆเนี่ย baby cos นี่แบบสุดยอดมากนะกรอบคือผักสลัดแซลมอน อ่ะ อืม
นี่ครับกิมจินะฮะ
กินกิมจิด้วยผักด้วยเนี่ย ผมว่าแบบมันลืมสไตล์แบบญี่ปุ่นอะนะแซลมอนอะเจอแบบไทยเข้าไปนี่แบบจบเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด
ส้มตำใส่
ๆ อืม
อืม
อืม อืม อืม ตะเกียบอ่ะ กินแบบเกาหลีนะครับวันนี้จะกินแบบเกาหลีหน่อยตอนนี้จะกินแบบเกาหลีนะครับ สไลด์หน่อย มีไหม สไลด์หน่อย ทีมงานเราสไลด์หน่อยครับผม ผมครับ
หนูไม่หรอสาหร่ายอ่ะ
อ่า
ที่เซเว่นเราครับทีมงาน
นี่เรากินแบบเกาหลีครับ ตะเกียบหน่อยนะครับจอบผังเค้ อืม
แซ่บๆเลยนะคะ
อืม ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับการกินอาหารแล้วก็ทำอาหารด้วย ทีมงานบอกว่าเฮ้ยพอแล้วก่อสร้างงานสร้างอ่ะหยุด มาทำคลิปพวกนี้ดีกว่าเดี๋ยวออกงบประมาณให้ งานผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ งานก็ต้องทำนะครับอันนี้ก็ทำเป็นรายได้รายได้เสริม หวังว่า จะถูกใจทุกๆคนนะครับที่ติดตามและรับชมอยู่อันนี้ก็เป็น อี พี แรกเลยนะครับที่มาทำกิน เป็นเรื่องเป็นราวนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและทีมงานนะครับที่ส่งงบประมาณมาให้ซื้อปลาแซลมอนนอร์เวย์มาทำกินในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดใช่ครับช่องอะไรนะครับ
ช่องฮาเกษตรครับ
ครับ อืม โอเคครับ